ศาสนาเรื่องที่ไม่เคยรู้ ตอนที่ 8 สาระน่ารู้ตามหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดู เรื่องพิธีแต่งงาน
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิลค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคราวที่แล้วพี่โชคดีแล้วก็น้องมีบุญเนี่ยได้พาพวกเราแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านไปรู้จักกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันไปแล้ว
ดีมากเลยค่ะ แต่วันนี้น้องฟิวมีเรื่องที่จะ request ไปโชคดีกับน้องมีบุญสักหน่อย
เรื่องอะไรเหรอฟิล
ก็น้องฟิวเพิ่งดูซีรีส์อินเดียมามีฉากที่นางเอกแต่งงานดูอลังการมีสีสันน่าสนุก น้องฟิวอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมีขั้นตอนยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โชคดีน้องมีบุญ
เดี๋ยววันนี้พวกเราไปดูพิธีแต่งงานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
พิธีแต่งงานของพราหมณ์ฮินดู มีการจัดงานและพิธีต่างๆ อยู่หลายวัน โดยในช่วงแรกจะจัดอยู่บ้านของแต่ละฝ่ายแยกกัน จนถึงในวันแต่งจริงตามฤกษ์ที่ทั้งสองครอบครัวได้วางไว้ จะมีขบวนแห่เจ้าบ่าว และญาติทั้งสองฝ่ายจะแลกพวงมาลัยกัน แสดงถึงการเป็นทองแผ่นเดียวกัน ในพิธีแต่งงานของชาวพราหมณ์ฮินดูนั้น เจ้าสาวจะนำสินสอดและของขวัญมามอบให้กับทางบ้านเจ้าบ่าว และแม่เจ้าบ่าวจะมอบสายสร้อยให้กับเจ้าสาว มาดูในขั้นตอนสำคัญ พราหมณ์จะก่อกองไฟและสวดบูชาไฟ แล้วให้พรพร้อมให้ข้อคิดเรื่องการครองคู่ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะจูงมือกันเดินรอบกองไฟ7 รอบ โดยให้เจ้าสาวเดินนำพร้อมกล่าวคำมั่นสัญญา และพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายจะให้พรบ่าวสาว จะมีการสวดจากพราหมณ์อีกครั้ง และทางพ่อเจ้าสาวจะจับมือของเจ้าสาวยื่นให้เจ้าบ่าว เป็นการบ่งบอกว่าได้ยกลูกสาวให้แล้ว ต้องดูแลให้ดี สุดท้ายบ่าวสาวจะก้าวออกจากพิธี แล้วหันหลังโปรยข้าวสารดอกไม้เข้าบ้าน เพื่อสร้างความเป็นมงคลกับผู้ที่อยู่อาศัย ให้เกิดแต่ความสุข สมหวัง อยู่ดีกินดีตลอดไป นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเท่านั้น ส่วนขั้นตอนต่างๆ จะขึ้นอยู่กับพราหมณ์ประกอบพิธีตามคัมภีร์พระเวท ในตอนต่อไป พวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับพิธีกรรมทางศาสนาอะไรอีกนั้น ห้ามพลาดนะครับ